อนุโมทนาสาธุด้วยกันทั้งโลกทั้งศาสนาเด้อ ญาติธรรมญาติพี่น้อง พ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อ แม่ชีได้มาธุดงค์จาริกเดินตามรอยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และแผ่อานิสงส์ผลบุญผู้เฝ้าผู้คุม ณ สถานที่ถ้ำเทพสถิตแห่งนี้ ให้เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าพิภพเจ้าบัญชี ผู้ประดิษฐิตสถาน บำเพ็ญเพียรตามรอยพระพุทธเจ้า สืบทอดกันมาตลอด ถึงวันนี้ขอทุกรูปทุกนาม อนุโมทนาสาธุการด้วยกันเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ทุกคนโมทนาสาธุ นี่เป็นธรรมชาตินะลูกนะ จังหวัดสระบุรีมีทุ่ง มีถ้ำ มีป่า มีหุบ มีเหวเขา และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้เสด็จลงมาเนาะ ประดิษฐิตสถาน ณ สถานที่ตรงนี้เพื่อให้ลูกให้หลานได้เดินต่อ บำเพ็ญต่อ ให้เรานี่ได้พ้นทุกข์ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะลูกนะ บอกว่าอยู่ทางมนุษย์ ทางชั้นล่างว่าเหนื่อยและลำบาก แต่เราลองมาเดินตรงนี้มั่ง ยิ่งเหนื่อยยิ่งลำบาก แต่ทำให้เราเกิดขันติ ทำให้เรามีสติปัญญา ความทุกข์ที่เราเหนื่อยที่ลำบากนะ พอเรามาเดินมาฝึกการสมาธิพระกรรมฐาน เดินจงกรมจาริกที่มืดที่อยู่ในถ้ำ มองไม่เห็นทิศไม่เห็นทาง ฝึกไว้ลูกนะ ฝึกไว้ ความทุกข์นั้นจะไม่เกิดกับเรา เมื่อสำเร็จแล้วบรรลุธรรมแล้วดวงตาเห็นธรรม เราก็จะได้สว่างไปชั่วนิรันดร์ และก็ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปนิพพานพร้อมกันทั้งโลกทั้งศาสนา อนุโมทนาสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ